สวัสดีครับมาดูผลงานพระเครื่อง วันนี้นะครับองค์แรกนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยปี65นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า หลังสายฝนนะครับ นี่ก็จะเป็นสายฝน บางๆนะครับมีสายฝนบางสายฝนหนานะ พร้อมกล่องนะครับอันนี้ของเก๊มีนะครับรุ่นนี้เช่าหาก็ระวังด้วยอันนี้เอาไวๆเลยเอา800 บาทแล้วกัน800 บาท หลวงพ่อเชิญโคกทองอยุธยาเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินเอา600 บาท เป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อเชิญ ปี35นะเอา600 บาท แจกแม่ครัว62นะครับเนื้ออัลปาก้าพร้อมกล่อง เอา600 บาทเท่ากัน เหรียญหลวงปู่ม่นนะชลบุรีปี37นะครับเนื้อเงินอันนี้เอา500เอาไวๆ500รูปถ่าย ปี64ยันคู่นะครับเหลือบานเดียวแล้วนะครับเอา600 บาท เหรียญหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณีนะครับ ทันตัวนะเหรียญคล้ายวันเกิดเป็นเหรียญขอบสตังค์นะครับ หลวงพ่อเนื่องเนี่ยเอา1,000นะกัน ปี29เอา1,000 บาท เหรียญเงินหลวงปู่ทวด วัดท่าพุนะครับจังหวัดสงขลา พ่อเจ้าเรืองเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าวัดอะไรนะครับต้องพื้นที่เท่านั้นนะถึงจะรู้นะ เหรียญเนี้ยเอาไวๆนะเอาสัก600 บาทแล้วกันเนื้อเงินนะครับบางเจี๊ยบเลย เอา600 บาท เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ สภาพ 50% พระยาพิชัยดาบหัก เอา500 บาทแล้วกันเอาไวๆ500 บาท เหรียญหลวงพ่อหินศักดิ์สิทธิ์ นฤมิตนะครับนฤมิต มหามงคลนะครับ ปี17วัดป่าแป้นจังหวัดเพชรบุรี เอา600 บาทแล้วกัน รูปหล่อหลวงพ่อ ทองคำ รูปหล่อหลวงพ่อทองคำสวยมากนะครับเป็นเลี่ยมเดิม วัดถ้ำเชียงดาวนะครับรูปหล่อรุ่นแรก หลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อทองคำวัดถ้ำเชียงดาว เอา500 บาทแล้วกัน ปิดตา17หลวงปู่สิมนะครับฝั่งตะกรุด เอา800 บาท วัดถ้ำผาป้องนะครับ จำนวนสร้าง 1,000 องค์ เอา800 บาทแล้วกัน สวยๆเลย หลวงพ่อเอียนะครับเอา700 บาท ปีพ.ศ.ไม่มีทันตัวนะครับอันนี้เหรียญทันตัว ไทยรักไทยนะครับ ทองแดงลมดำนะเอา700 บาท เหรียญแตงโมนะครับหลวง พ่อเกษมนะครับ บล็อกขอนไม้แตงโมบล็อกขอนไม้ พระสวยผิวเดิมนะ พ่อเกษม หลวงพ่อเกษมนะครับแตงโมหลวงพ่อเกษม นิยมนะครับเอา ไป 3,500 บาทนะครับพระน่าจะเล่นกันเกินนะครับ เอา 3,500 บาท หลวงพ่อโบ้ยนะครับหลวงพ่อโบ้ย เนื้อดินหลวงพ่อโบ้ย เอา 1,000 บาท น่าจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เอา 1,000 บาท พัดยศหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ พัดยศหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเล่นกันแพงนะเล่นกัน ประมาณ 2,000 นะครับ อันนี้เอาไวๆนะขอสัก1,000นะกัน เอา 1,000 บาท รถหลวงพ่อแฉ่งสนใจ รายการไหนนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับ ID Line ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ